น้ำบ่อน้ำพุร้อน
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับสุขุสุขคนนะครับวันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชม เส้นทางสิไป น้ำพุร้อนพระร่วงนะครับน้ำพุร้อนพระร่วง นะครับระยะทางก็ประมาณ12กิโล นะครับใส่ถนนทางหลวงชนบทนะครับ1068นะครับ068แยก มาจากทางตากก็แยกซ้ายอยู่ ด่าน ยาเสพติดโกสัมพีนะครับ ถ้ามาจากกำแพงเพชรก็มา ยูเทิร์นกลับคือเก่านะครับยูเทิร์นกลับ
12 กิโล
ยูเทิร์นกลับ แยก ยูเทิร์นกลับไป ด่านตรวจยาเสพติดโกสัมพีเก่าเลยพี่น้อง
มา
รวยๆมากคือสิบ่เบรกนะเว้ย
ลดความเร็ว 30
น้ำพุร้อนในประเทศไทยนี่ก็ มีหลายอยู่พี่น้อง หลายจนจำบ่ได้พุ่นล่ะนะครับ แต่มีน้ำพุร้อน ที่คนรู้จักหลาย พุร้อนดังๆก็มีน้ำพุร้อนสันกำแพงนะ
มัน พุร้อนมันพุ่งขึ้นสูงอีหลีเนี่ย
พุร้อนสันกำแพงน้ำพุร้อนอยู่ระนองจังซั่น
มัน
จังหวัดระนองนะครับ แรงตก ทุ่งข้าวโพดติ อันนี้น้ำพุร้อนพระร่วงนี่
หน้าโรงเรียน
บ่เคยได้ยินชื่อนะครับบ่เคยได้ยินชื่อ บ้านหยังไงบ้านท่านา บ้านท่าไม้แดง กำแพงเพชรไปทางพี่ก็ได้เอ้า เอาไป ร้อนพระร่วงเก่าไปเข้ากำแพงเพชร อ๋อไกลทางกำแพงเพชรแสดงว่าอยู่อำเภอเมืองนี่ พุร้อนพระร่วง มันใกล้กำแพงเพชร
โอเคไปต้มก่อน
ต้มมันสุกก็ได้ตัว
นะ
เอาไปต้มน้ำพุร้อนให้มันสุกก็ได้
เป็นจังว่าไปต้มก่อนนี่
1068นะครับทางหลวงชนบท
ข้าวโพดข้าวโพด
ถือว่าถนนดีอยู่พี่น้องซ้ำนี่แล่นได้เป็นร้อยนะครับ ทางหลวงชนบทเนี่ย บ่ขี้ร้ายนะครับบ่ขี้ร้าย ถนนดีอยู่ไปสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ต้อง พัฒนาคือว่าล่ะปรับปรุงให้มันดี จับความเร็วอีกต่างหาก มีติจั่งซี้ เพิ่นจับความเร็วว่าซั่นเฮ็ดตั๋วกันบ่ ลงถนนชนบทจั่งซี้ บ้านล้อหา50 กิโลเมตร ตกพะลวง อำเภอพรานกระต่าย ตกพะลวงเลี้ยวซ้าย1068เลี้ยวซ้ายเป็น1068คือเก่าน่ะ มาฮอดนี่เหลืออยู่6 กิโลพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำหยังน้อข้างหน้านี่
แม่น้ำปิง
น้ำปิง ปิงหลงตัวนี้เอิ้นปิงหลงบ่นี่แบบนี้ ปิงบ่ใหญ่ปิงนี่ พู้นปิงใหญ่ตัวนี้ข้างหน้า
สอง สองปิง สองสะพาน
ท่าไม้แดง อันนี้ปิงใหญ่นี่ บางอันปิงหลง
ลูกมันอันนี้แม่มันนี่
เนี่ย ซอยออกไป โอ้กว้างอยู่แถวนี้
โอ้รถคันนี้เด้กดทาง ผ่านร้าน
สะพานลานดอกไม้ อบต.ลานดอกไม้ ตรงไป พะลวง ไปอำเภอพรานกระต่าย
เพชรซิตี้ อ๋อมันยังเขาออกมาเขาก็ไปกำแพงเพชรไปสิเลย เอาไปมาขึ้นไปบุญ ออกไปทางไหน
ที่ได้ตรงไปนะ ไปเลยป้ายน้ำตกห้วยน้ำนั่น ฮอดโรงเรียนแล้วก็ตรงคือเก่าล่ะพี่น้อง ตรงอย่างเดียวนะครับจั่งบ่หลง เบิ่งป้ายเอาเป็นหลักซุมื้อนี้สถานที่ท่องเที่ยวนี่ป้ายเขาสิชัดเจนนะครับ คันขี่มาจักคราวหนึ่งบ่เห็นป้ายแล้วแสดงว่า มาผิดทาง แม่น GPS บอกไปก็อย่าไปนะครับ เนี่ยมามันสิเห็นป้ายมาเรื่อยๆมันสิบอกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เคยพ้อแล้วนะครับ GPS บอกไปแต่ ผู้ เราขับรถเราเอะใจแล้วว่าบ่เห็นป้ายสถานที่ที่เราสิไป แล่นเป็น5โล10โลบ่เห็นป้ายนะครับ เอะใจแล้วจนได้จอดถามคนเขาเจ้าว่ามาผิดทางว่าซั่นนะ แต่ GPS บอกเราไปเสย ถามว่า GPS สิพาเราไปถูกบ่ไปถูกครับไปถูกคือกัน แต่หั้นสิใช้เวลาโดนเผลอๆครึ่งมื้อ ปกติเราสิคันไปทางตรงนี่ ทางที่มันถูกต้องนี่เราใช้เวลา30นาที GPS พาไปอาจสิพาไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้นะครับ GPS บ่ตั๋วแต่มันพาวนบางเที่ยหม้องใดมีรถหลายมันสิบ่พาเราไป มันไปหม้องที่บ่มีรถ นะครับแต่น้ำโคกน้ำป่านี่ ผ่านชุมชนสิบ่ค่อยไปดอกพาโค้งแล่นโค้งไกลๆ ขนาดเราโสกันมันยังสอดเนาะ พูดอะไรกันเนาะ Siri นี่บ่ธรรมดาเดะ Siri โสกันว่ามันแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ มันสอดขึ้นมาทันทีเนาะครับ อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยพูดอะไรกันครับ12กิโลใช้เวลาเดินทาง8นาที9นาที 10 นาทีอยู่ดอกไปฮอดน้ำตก บ่ฮอดไอ้น้ำพุร้อน
เลี้ยวซ้าย
ป้ายมันสิชัดเจนอยู่นะ
ป้ายชัดเจนอยู่แต่มันบัง
นี่เด้พระร่วง
นี่ เลี้ยวซ้าย
บ่น่าสิเป็นทางนี้หรอกมั้ง บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง บ้านนี้ยังนี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ใกล้ๆ นี่ตัวนี้
ถึงแล้ว
ที่จอดรถเนาะ ห้ามขายของ ห้ามขายของบริเวณนี้ ไม่ให้ขายของ
ไม่รัก อ้าว
พูดแล้ว
จอดรถมันมีอะไรบ้าง
ได้ โอ้ มันไม่มีหม่องจอดเลย มันไม่มีหม่องจอด เอา ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว